สำบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ เอา จัดรถจักบาทหนึ่งกันพี่น้องครับ เป็นตะลมบ่ล่ะ เออ บ่ลมก็จอดไว้นี่ละ เอานี่ละรถอ่ะ เหยียบฮอยรถไถละ ซ้าย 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 เอานี่ละ เอาฮอยรถไถนี่ละพอ ซ้ายไป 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 มา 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 อีก อีก เออ อันนี้ละ แม่นแล้ว แล้วพากันย่างไปหาเลาะเบิ่งหนองสาเด้อ หามีหม่องอาบน้ำ อาบน้ำ เออ ไม่ได้ ฮะ เราบ่กล้าลงมาติ บ่นะ มันขูดบ่ แต่มันลงมาพากันขูดบ่ ลงได้อยู่ดอก ดินหมู่นี่มันมีแต่แก่นไปหน้า เออ ถอย ถอย มา มา เข้ามาจอด เอามาโลด มาละ มาเลย มาเลย เอาฮอยเก่าละ ปล่อยใส่ป่าอ้อยป่ามันคักๆ อยู่นะ นี่ตออ้อยไหม หม่องนอนก็สิพุ้นละพี่น้อง สวนยางพาราพุ้นละ ยับเข้าป่ายางก่อนพี่น้อง ลูกหลานเวทีเข้ามาสักก่อนจังสิมาหยับรถใหม่ หาหม่องซุบหัวก่อน มันร้อน
บ่ไปซุบฝุ่น
นะ
บ่ไปหม่องฮ่มฝุ่น
นี่ เฮ้ย หาหม่องอยู่หม่องเซาไปติเฮาบัดนี้ สามค่ำ แต่ว่าสว่างสว่างดีอยู่
สว่างตัว มันมีอย่างเงี้ยเนาะพ่อ
<laughs> หายใจดีโพด เป็นปอดของโลกแน่ๆ กล้องหันไปแล้ว เฮ็ดหยังอะน่ะ โอ้
บ่ไกลนี่เนาะ บ่ไกลจากกันปานใด
อันใด
บ่ไกลจากกันปานใดเด้อพ่อ หรือว่า
จากงานนั่นน่ะ
จ้ะ
จากงานเมื่อวานเมื่อก่อนน่ะ
แม่น
จักแล้ว เขาเจ้าได้พื้นที่ เขาเจ้าก็สิว่าบ่ไกลแล้ว
เขาเจ้าว่าขายได้ 3,000 3,000 เลยบัตรน่ะ
นั่นแหล้ว
เขาเจ้าหางานหาเงินเข้าโรงเรียนพะนะ
แต่ว่าคือไปเฮาเรียนอยู่โรงเรียน
เจ้าคือไปเฮาเรียนโรงเรียน เขาเจ้าก็มาปล่อยเฮาไว้
แต่ว่ามันแคบ
มันแคบ โรงเรียนมันแคบ แต่ว่าเขา ห้องน้ำหม่องพักหม่องเซาเขาจะไปโรงเรียนอยู่ดี
โอ้ เขาควรจะไปเนาะแม่
มันสิไปนั่นจะได้บ่แม่นหลายโลพุ้นติ จากนี้ไปโรงเรียนก็ได้
ว่าโลหนึ่งพ่อ
ถามเขาเจ้าไปว่าเฮาไปอาบน้ำไสนี่
โลหนึ่ง เดี๋ยวเพิ่นสิมาอยู่พ่อ เพิ่นสิเอาน้ำมาส่งอยู่
ติ เป็นรถบรรทุกมันบ่ เพิ่นก็น่าจะเตรียมไว้ให้เฮาอยู่ดอก แต่ว่ามื้อนี้ห้ามใช้เกิน ผู้ใดล้างก็อย่าใช้น้ำเกินขันเด้อ
โอ้ย
เพราะเดี๋ยวมันจะหมดก่อน
บ่ใส่ดอกมื้อนี้คันขี้
เออ เข้าป่าอย่างเดียวแล้วว่าติ สวนยางพาราก็จะพลอยได้ฝุ่นไปด้วย
แล้วปีหน้าเบิ่งเหรอ
มากรีดยางมื้ออื่นเช้าก็หลบเอาเด้อนี่ สวนยางครับ โอ้ย สวนยางนี่คือสิกรีดมาหลายพรรษาแล้วเนาะ
ต้นใหญ่ตัวนี้พ่อ มันต้นใหญ่
เพิ่นแปะสิโละแล้วนี่ เบิ่งละอาการนี่ แปะสิได้โละแล้ว อยู่สวนหมู่ข่อยต้นใหญ่กว่านี้เด้นี่ สวนอยู่ชัยภูมิ ต้นใหญ่กว่านี้แล้ว ของผู้เฒ่า น้ำห้องอะเจาะแอะแจ๊ะเลย อยู่หั้นฮ้อนหลาย เขาเรียกรถหัวขุนสูบเข้ามาพี้ มาฮอดโรงเรียนแม่ กูมาถืกบ้านบ่เนาะ คือมันกูปักหมุดผิดเนาะ ซั่นดอก มาฮอดก่อนหมู่เนาะ มิดอิ่มซิม ใครแน่ว่าผู้เฒ่านั่งอยู่หั่น ปลุกพวงมานี่ ถามทางพวงมานี่ก็บ่ทันได้ตื่น เครื่องหลับเครื่องตื่น ถามเขาเจ้า เอ้า มื้อนี้บ่มีผู้ใดมาซี้จุดดอกมื้อนี้ เอาเป็นว่ามักหม่องใดตั้งโลด
เดินใหญ่อยู่ดอกพ่อ ตั้งโลด เดินใหญ่ปานนี้ หนูว่าเนาะ
มวยจังมื้อคืนเต็มนี่
เต็มแล้วบ่พอพุ่นแล้ว
บ่พอวะนี่ แต่น้ำมื้อคืนบ่น้อยๆ ดิ
จ้า
พี่น้องแน่น โอ้ย รถบัสคันหนึ่งทันลงมาอยู่ เอา เตรียมตนเตรียมตัว พักจัก วางจักคราวก่อน นอนจักตื่นก่อนแม่พี่น้อง มาหงวยแงงวยแงงกงักมานี่ พักผ่อนก่อนครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า ไม่ยัง
เฮ้ย ดอกไม้ อันนี้ไปเต้นอันนี้ให้ได้บ่
บุญเขาคุณลาน
เขาคุณลาน
เออ ลำเพลินโชว์มื้อแลงนี่แหละ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง